แอฟ ทักษอรจัดทริปญี่ปุ่นฉลองวันเกิดน้องปีใหม่บรรยากาศอบอุ่นและน่ารักมากๆ แอฟ ทักษอรคุณแม่สุดสตรองแห่งวงการบันเทิงไทยพาลูกสาวสุดที่รักน้องปีใหม่ฉลองวันเกิดสุดพิเศษในโอกาสครบรอบ 10 ปี ด้วยทริปสุดน่ารักสนุกที่ญี่ปุ่น งานนี้เรียกได้ว่าเป็นการฉลองที่เต็มไปด้วยความสุขและความประทับใจ แอฟและน้องปีใหม่จัดทริป 3 วันแบบเน้นความสนุกสุดเหวี่ยง เริ่มต้นด้วยการท่องเที่ยวในกรุงโตเกียว ชมบรรยากาศเมืองที่เต็มไปด้วยสีสันและเสน่ห์ จากนั้นก็เดินทางสู่สถานที่ยอดนิยมสำหรับการเล่นสโนว์บอร์ด ท่ามกลางอากาศหนาวเย็นและวิวธรรมชาติที่งดงาม ปิดท้ายด้วยการไปเยือนดิสนีย์แลนด์สวนสนุกในฝันของเด็กๆ ที่น้องปีใหม่นั้นได้สัมผัสตัวละครดิสนีย์สุดโปรด พร้อมทั้งเครื่องเล่นที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและบรรยากาศแฟนตาซี โดยแอฟ ทักษอรนั้นได้เผยภาพและโมเมนต์ประทับใจผ่านทางสื่อโซเชียล พร้อมข้อความว่า ทริปวันเกิดคุณหนู ญี่ปุ่น 3 วันก็สนุกได้โตเกียว สโนว์บอร์ด at กาลายูซาวะ ดิสนีย์แลนด์ mission complete สร้างความอบอุ่นและรอยยิ้มให้แฟนๆที่ติดตาม เรียกได้ว่าเป็นวันเกิดที่น้องปีใหม่และคุณแม่แอฟนั้นจะไม่มีวันลืม เพราะเต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นและกิจกรรมที่สร้างรอยยิ้มได้ในทุกช่วงเวลา และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ